เอาคนนั้นดีกว่าเอาอีกคนนึงดีกว่าพี่กวางแม่งขึ้นดีขึ้นจังเลย
โอ้ ใช่คลิปไม่
อ๋อเรารู้ละทำไมคนนี้ชื่อเหมือนกันนะดิเราก็ขึ้นเลยเมื่อกี้
บอก
<laughs> พิมพ์มา
ชื่อเหมือนกันมีคนชื่อเหมือนกันเป็น
น้องแฟนคลับชื่อเหมือนกัน
FC เราด้วยเออ
น้องเขาก็น่ารักพี่กับเขาพี่ บางคนมันบางคนที่เริ่มติดตามหรืออะไรเงี้ยแบบคาใจว่าทำไมอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนติดตามนานอย่างน้องกิฟอะไรเงี้ยจะรู้ว่า มันจบกันด้วยดีพี่สองคนจบกันด้วยดีค่ะไม่มีอะไร คือเลิกกันไปก็คือ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง
น้องเขาก็โตขึ้นอีก step หนึ่งส่วนตัวเราก็แก่ขึ้นอีก
ใช่
step หนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่า ทุกคนจะต้องมีการใช้ชีวิตไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียด แฟนเก่าแต่แค่ไม่สามารถกลับไปเป็นเพื่อน ได้แค่นั้นแต่พี่กวางนี่ ไม่เลิกค่ะ
ไม่ได้
รักคำว่ามุจุโมจุโม ไม่ได้ไง
ไม่ได้
รักจุโมจุโม
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยถ้าเรื่องเราเสียไม่ได้เลยอย่าปลุกความเป็นมารในตัวพี่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวจะคนดูหายหมด
จุโมจุโมอยาก อยาก อยากเห็นบิกินี่อยากเห็นบิกินี่ไปทะเลดีกว่าอยากเห็นกีกีบิกินี่ จีสติงเห็นก้นเห็นก้น
เดี๋ยวพาไปส่งที่ อยุธยานะ
ไม่แวะไม่แวะไม่แวะ งอไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกอะไรน้องกิฟ
ไปเอามาจากไหนวะว่าเขารอเนี่ยไปเอามาจากไหนสมองนี่อุ้ยขอโทษค่ะ <laughs> พี่อยากจะให้เห็นวีรกรรมที่เราสองคนโดนมากเลยอ่ะจะรู้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตบ้างอ่ะจะแบบว่าเออพี่มีนโอ้ น่าสงสารจังเลย
เอ้ยไม่มีอะไรหรอก ไม่มีหรอกไม่มีอะไรที่เท่ากับรถชนอีกละ
เออแล้วชนเนี่ยพีคสุด
ไม่แหละคนที่รถชนนี่คือเนี่ยพาร์ทไปเลยคนคนนั้นนะคะเพราะว่า เขาไม่ได้อันนี้ขนาดนั้นคนคนนั้นคือเขาพี่จบไปแล้วจบไปแบบ happy ไม่มีอะไรแต่คนที่รถชนเนี่ยคือ story ที่มันเกิดขึ้นที่แบบพี่จริงจังมากเลยคนเนี้ยแบบ ฉันแบบโอ้ฉันคงมีแฟนอยู่ที่กำแพงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออคงแบบโอเคแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
ปันใจเย็นไม่ที่กวางที่ปันขึ้นอ่ะเพราะว่าปันขึ้นแทนน้องเขาไงน้องเขาอาจจะไม่ได้กูไม่ได้คิดแบบนั้นเอามึงมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยขึ้นแทนเขาไง
เสียใจเนี่ย
เออ ต้องปกป้องน้องเขาด้วย
เข้าข้างน้องเขาไงเข้าข้างน้องเขาใช่เราต้องเข้าข้างน้องถ้าน้องมาดูไลฟ์น้องเขาจะต้องเข้าใจว่าเราไม่เคยพูดอะไรถึงเขาเลยไม่ดีไม่มีเลยถ้า
ใช่เพราะ
ไปฟ้องไปฟ้องคนนั้นเลยเด้อเกี่ยวกับเรา ไม่เคยพูดถึง
อย่าจุดไฟ
กี่โมง แม่งไลฟ์วันนี้มันมากเลยเนี่ยใครดูตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
ไปมา
ไม่ต้องมีแฟน
เพราะว่าเราไม่เคยพูดถึงเขาเลยอ่ะเป็นครั้งแรกที่พูดแบบจริงๆจังๆเลยอ่ะวันนี้แหละ
แล้วก็ไม่อยากให้มีใครพูดถึงเขาด้วยก็เหมือนว่ามารยาทนิดนึง
เขาก็คงไม่ได้อยากพูดถึงเราเราก็ไม่อยากพูดถึงเขา ก็ต่างคนต่าง save นะคะ save
แล้วเขายังอยู่เขายังอยู่อยู่ไหมเนี่ยรู้ได้ไงเขายังรอเนี่ย
เขาไม่รู้มีน้องพิมพ์มาบอกว่า เมนแรกที่เขาพิมพ์มาคือเขายังรอพี่มิ้นอยู่
อืม
อยากจะบอกว่าถ้าเขารออยู่เขาคงไม่ทิ้งไปหรอกค่ะแล้วถ้าเขาคิดจะกลับมาพี่มิ้นโสดตั้งหลายปีเขากลับมาได้แล้วค่ะ
อืม
เขาคงไม่รอให้พี่มิ้นมีแฟนใหม่หรอกค่ะ นั่นคือสิ่งที่พี่อยากจะพูดแทนน้องเขา ว่า
อืม
ถ้าคิดว่าเขารอ น้องใช้ตรรกะอันไหนคะ
อืมน้องอย่าไปพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดีดิ อืม นั่นแหละพอจบเรื่องนี้ เดี๋ยวน้องเขาเข้าใจผิด
ในครั้งนี้เดือดมากปรบมือ น้องฟิล์มบอกให้ตบมือ มาป่วนเฉยๆแหละ
ใช่ตอนนี้แฟนพี่มิ้นชื่อพี่กวาง สวยขนาดเนี้ย บิกินี่เท่านั้น
หายใจ
บิกินี่เท่านั้น
นับ1 ถึง 10
บิกินี่เท่านั้น
ปันเก็บมาหลายเดือนแล้วนะปันจะต้องแบบกดลงไป
ปันไม่ต้องซีเรียสปันไม่ต้องซีเรียส ปันไม่ต้องซีเรียสเลยแล้วปันไม่ต้องคิดมาก เราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องออกไปแล้วเธอ เราพยายามทำ
ไม่รู้เราว่า คือ
เรารู้ว่าเธอพยายามเก็บมันมาตลอด
เราอะ เราแบบ
เรารู้ว่าเธอสุดแล้วเราสุดแล้ว
สุดๆแล้วอะ
เราต้องพูดบ้าง เพราะเราอยากให้ใครมาทำแบบนี้กับเราเสมอไง เราแบบเราต้องขอบคุณเธอมากเลย
ไม่ว่าจะแบบ
ที่แบบเธอเข้าใจเรา
ยอมโดนด่าในไลฟ์ ยอมโดนว่าโดนนู่นโดนนี่ ในไลฟ์ไอจี คือสืบมาหมดแล้วว่ามันมาจากไหนอ่ะคือรู้หมดแล้วอ่ะแต่สิ่งที่ทำได้คือเหยียบอ่ะ อึดอัดนะ
เลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะไม่พูดไงเพราะไม่อยากไปพาดพิงถึงใครไงเออ
เอาจริง ไม่ใช่ว่าไม่รู้รู้แต่ไม่อยากทำ
ใช่เลยค่ะไปสแปมด้วย สวัสดีวันอาทิตย์อ้วนเที่ยงคืนแล้วนอนเถอะ ไปนอนเถอะกันนอนกันนอนกันนะคะ
ฟัง10 วิ คือทนมาแบบเยอะมาก สิ่งที่ทำได้คือเล่าให้แม่ฟัง แล้วแม่ก็บอกว่าดีแล้วที่หนูเป็นอย่างนี้ ดีแล้วที่หนูใจเย็น ถ้าเป็นแม่นะ แม่ฟาดหมดแล้วจ้า แต่ลูกแม่ใจเย็นไง ก็ขอบคุณตัวเองที่ใจเย็นแล้วก็ปล่อยผ่าน
พ่อครับอีก10 วันจะได้กินทุเรียนบอกแม่ด้วยนะครับ ทุเรียนที่เป็นต้นอ่ะ
ปันไม่ได้สืบคนเดียว ปันไม่ได้เป็นคนสืบคนเดียว แต่มีน้องๆหลายคนช่วยสืบ และน้องๆหลายคนก็รู้ว่าเป็นใคร แล้วสุดท้ายแล้วมีคนเตือนพี่กวางว่า จงใช้สติในสิ่งที่เขาทำกับเรา สุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเอง แล้วมันก็จริง สุดท้ายเขาก็แพ้ภัยตัวเอง แล้วเขาก็หายไป
นะโมตัสสะภะคะวะโต ปะปัน นอนเถอะ พักผ่อนเถอะน้องนั้นเขาไม่นอนก็ไม่เป็นไร น้องเขารอเราอยู่ ฉันยังรอเธออยู่
รู้ความจริงหรือเปล่า
ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ ดูกันตั้งแต่ต้นไลฟ์จนถึง จบไลฟ์ยิ่งจบไลฟ์ยิ่งมัน
ยิ่งใกล้จบแล้วยิ่งมันนะคะ แล้วณจุดนี้ถ้าใครมาพูดเรื่องคนอื่นในไลฟ์พี่มิ้นแฟนพี่ ถ้ามีคนมาพูดชื่ออื่นนอกจากชื่อพี่กวาง ถ้ามาพูดชื่ออื่นนะ มองหน้าฉันไว้ <laughs> ตามไปถล่มนะ กัดคอนะเว้ย โหดด้วย ต่อยแม่ง <laughs> ปันจะไม่ทน ที่ผ่านมาปันทนมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าเขาอ่ะ จะบล็อกปัน <laughs> ปันยังไม่รู้เลยทำอะไรผิดวะ ถึงแม้ว่าเขาจะมาส่องแล้วเขาก็ไปเอาด่าเขาบล็อกปัน ซึ่งปันก็ยังเอ๋ออยู่ว่า กูทำอะไรผิด แต่ถ้ามีชื่อคนอื่นในไลฟ์พี่นะ ถ้านอกจากพี่กับพี่มิ้นนะ คอขาดแน่บอกแค่นี้ อ๋อ
น่ารัก ยิ่งโกรธยิ่งน่ารักคนบ้าอะไรอ่ะ
ทำไมขำตัวเอง
เย้ยน่ารักว่ะ
อย่างวะ อะไรอ่ะ
ฝันดีบุญรักษา
บอกว่าห้ามเรียกชื่ออื่นไงจอยเจยมาจากไหนอีก
แล้วน้องที่ชื่อเหมือนเนี่ยอย่าพิมพ์เลยนะพี่ตกใจ
<laughs> บอกรักพ่อบ้านหน่อย ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้บอกรัก โอ้เขินดิ
น้องผักเร็วๆน้องผัก
อ่ะ เหมือนโดนเอาปืนจี้อะ
เร็วๆน้องผักเร็วๆง่วงนอนแล้วเนี่ย
ชื่อแม่ส้ม เอิม ก็ ที่ผ่านมาอาจจะไม่เคยบอกรักเธอเลย อาจจะดูละเลยไปบ้างจนทำให้เธอรู้สึกว่า เราไม่สนใจไม่ใส่ใจ แล้วก็ดูว่าเราแบบเข้าข้างคนอื่นมากกว่าเธอ จริงๆเราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ก็เธอเป็นแฟนเรา เราไม่อยากให้ใครมามองเธอไม่ดีแล้วเธออย่ามาพูดว่าเพราะเราสนใจคนอื่น สนใจคนอื่นหรออะไรเงี้ยเราสนใจเธอนั่นแหละ เราต้องปกป้องเธอเพราะว่าเรารักเธอ โอ้ยเขิน
ขอบคุณแหละ เราต้องแบบขอโทษด้วยอันนี้ก็บอกว่า ขอโทษแฟนคลับก่อนเลยแล้วกันที่แบบว่า โพสต์หลายๆโพสต์อะไรอย่างเงี้ย พี่มินไม่มีเวลาจริงๆแล้วก็เรื่องเสื้อพยายามทำเอามันออกมาให้ดีที่สุดแล้วค่ะเรื่องเสื้อนี่คือ ปิดหมดทุกคนละสั่งหมดทุกคนละเหลือรอคิว เสื้อที่ร้านส่งมาให้อย่างเดียวค่ะใครที่ยังไม่ได้รอหน่อยนะคะเพราะว่าร้านตอนไปเนี้ยร้านเป็นคนทำละ พี่มิ้นก็ กับพี่กวางแค่รอรับแล้วก็แพ็คส่งให้ ก็ ขอความกรุณาอย่าเร่งพี่ลุยนะอะไรอย่างเงี้ยรอหน่อยนะคะแล้วก็ <laughs> สำหรับใครที่บอกว่ารอได้อะไรก็ไม่ต้องทักมาบอกก็ได้ว่ารอได้มันแชทมันเยอะแล้วพี่กลัวมันหลุดไงกลัวสำหรับคนที่เขาบอกว่าโอนเงินมาแล้วนะคะพี่มีนอะไรเงี้ยโอนเงินมาทีหลังไงแล้วพี่จะไม่เห็น แล้วก็อยากจะบอกพี่กวางว่า ช่วงเนี้ยเราทำงานหนักจริงๆตั้งแต่ไปหาเธอกลับมาเนี่ยเรายังไม่ได้พักผ่อนเลย แล้วประมาณสัก3 ทุ่มอย่างเงี้ยเราก็หลับแล้วเราเพลียมากเราเหนื่อย แล้วก็แบบเราดีใจมากๆที่แบบเธอเข้าใจเราเราก็ขอโทษด้วยที่แบบว่า เราไม่มีเวลาคุยกับเธอเลยไงจนบางทีเธอน้อยใจเราก็กลัวนะว่าวันไหนที่เราไม่คุยกับเธอกลัวเธอนอกใจเราเพราะเธอเป็นคนเจ้าชู้ไง เราไม่กลัวชิบเป่งเลยอะไรอย่างเงี้ยกลัวเธอเหงาแล้วกลัวเธอแบบไปหาสิ่งที่มันเติมเต็มไปมากกว่านี้ แต่เราอยากจะบอกเธอว่า รอเราหน่อยนะ เราพยายามทำทุกอย่างเพื่อเราสองคนอยู่ เรารักเธอมากนะ เราเจอกันนะคะที่รัก
พอแล้ว
อ่ะเหรอ
นอกบทนอก
อันนี้ไลฟ์ส่วนตัวคุยส่วนตัวนะคือนึกว่าคุยส่วนตัว
พอละพอละพอละ
โอ้ยคนดูเป็น70คนเคลิ้มเคลิ้มนึกว่าคุยส่วนตัว ฝันดีราตรีสวัสดิ์
อะไรพีไม่พูดแล้ว
ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ
ฝันดีนะ
คนที่ไม่มีแฟนก็ไม่ต้องมีแฟนหรอกค่ะเป็นแฟนคลับมิลานปันเนี่ยแหละค่ะ อยากเจอทุกคนมากๆเลยนะคะอยากรู้ว่าทุกคนเจอเราสองคนแล้วอะทุกคนจะเขินแบบที่เจอกันแบบนี้ไหมเนี่ย ขอบคุณที่ดึงสติฉุดสติเราสองคนทุกครั้งอะค่ะ เราสองคนเหมือนอยากจะหายไปหลายๆครั้งวันละสิบสิบครั้งอะ แต่ก็โชคดีที่มีแฟนคลับรักและเป็นห่วง มากขนาดนี้ ขอบคุณแหละ
ขอบคุณนะคะ
แบบ ขนาดวันนี้แบบ หลายๆอย่างอะ ทำให้เราแบบรู้สึกโพสต์ให้กับแฟนคลับแบบรักแฟนคลับมากเลย หลายๆอย่างในชีวิตอะค่ะ มีวันนี้ได้ก็เพราะมีแฟนคลับที่คอยสนับสนุนและคอย support เราสองคน ถ้าพี่มิ้น พูดอะไรหรือนิสัยไม่ดีไม่น่ารักอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
พี่วางก็เหมือนกันนะ
เพราะ อืม
อาจจะแบบหลุดพูดคำหยาบเยอะมาวันนี้เพราะพี่เดือดมากอะ
เพราะพี่ เพราะเพราะคนคนเดียวมันไม่สามารถรับความรู้สึกของใครหลายๆคนได้หมดอันนี้ยอมรับเลยแล้วพี่สองคนเองก็ไม่ได้ถูกปูพื้นฐานมา ให้มาเหมือนมาอยู่ในด้านนี้เราจับพลัดจับฝูง แล้วก็ เขาเรียกว่า เลยมันเป็นอย่างเงี้ยเราบางทีเราอาจจะควบคุมสติอารมณ์ปรับปรุงอารมณ์ไม่ได้ไม่มีจิตวิทยาในการคุยหรืออะไรเงี้ย เราเอาแต่ใจเข้าไปไงโบ้มโบ้มโบ้มรักก็บอกว่ารักไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบโกรธก็โกรธไง เราไม่มีจิตวิทยาในการคุยกับแฟนคลับบางทีอะนะ มันอาจเลยทำให้จากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเราสองคนไม่มีอะไรเลย ถ้าทุกคนติดตามพี่มิ้นกับพี่กวาง
ไม่มีอะไรเลยตังค์ก็
จะรู้ว่าเราสองคน
มี
มากๆตังก็ไม่มี
<laughs> เอ็นดูนะ
ฝันดีนะคะ
ฝันดีเหมือนกัน
ฝันดีนะคะแฟนคลับ เราบอกรักกันทุกคืนอยู่แล้วเราบอกรักแฟนคลับบ้างดีกว่าให้พี่กวางบอกก่อน บอกฝันดีแฟนคลับก่อน
บอกฝันดีแฟนคลับยังเขินนะเด้อคิดดูดิ <laughs> คือพี่วางไม่ชอบพูดอะไรแบบนี้เลยอ่ะเป็นคนไม่โรแมนติกอ่ะเป็นคนกวนๆอ่ะ
เร็วๆจะง่วงแล้วเนี่ย
แล้วมาจับให้
เนี่ยคนที่เขาออกไปก่อนนี่ไม่ได้ยินนะเนี่ยคนที่ออกไปก่อนนี่ไม่ได้ยินนะเนี่ย
มาพูดอะไร โอ๊ยออกไปแล้ว100 คนนะ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยรีบๆพูด
ก็ ขอบคุณนะคะ ทุกทุกอย่าง ทุกๆแบบว่าการรอคอยที่จะได้มาไลฟ์สดด้วยกัน แล้วก็ทุกการรอคอยที่จะได้เจอกัน แล้วก็ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจไม่ว่าวันไหนที่ท้อหรือเหนื่อย ก็ มีบ้างที่เหนื่อยแล้วก็อยากหายไปจริงๆ แต่ก็ เอ็นดูน้องๆแหละที่พยายามที่จะใช้กลยุทธ์เล็กๆน้อยๆดึงให้พี่กวางกลับมา ส่งดอกไม้บ้าง ส่งเค้กบ้าง เขียนการ์ดมาบ้าง ส่งเป็ดน้อยมาบ้าง คือน่ารักมากๆอ่ะ มันเห็นแล้วทำให้ยิ้มอ่ะ เราก็ขออนุญาตพูดถึงน้องคิโอใช่ไหม น้องคนญี่ปุ่นอะ น้องส่งคลิป เสียงมา พี่กวางเครียดมากเลยวันนั้นอะจำได้ว่าหน้าหงิกหน้างอมาก แล้วน้องส่งคลิปเสียงมา แบบว่า เขาบอกว่าพี่กวางเป็นแฟนเขา แบบเสียงน้องเขาน่ารักอย่างเงี้ย เขาแอบมือถือแม่เขาเล่นค่ะ แม่เขาแบบต้องพิมพ์มาขอโทษว่าแบบน้องแอบอัดเสียงส่งมาหา ก็ทำให้ยิ้มได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็อยากให้อยู่แบบนี้ไปนานๆเรื่อยๆ ก็เติบโตไปด้วยกัน เพราะว่ามิลันปันก็เติบโตมาจากแฟนคลับเหมือนกัน ก็ฝันดีนะคะทุกคนนะ
ฝันดีนะคะ
<laughs>
บ๊ายบายนะคะฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะแฟนคลับ ไปนะ
บ๊ายบาย